พี่น้อง มื้อนี้สิพามากรีดต้นยางใหญ่ของเฮา หลังจากที่เฮาหยุดไป 3 ปีต้นนี้ เฮามาเปิดได้ประมาณนี้แล้ว เปิดยาวเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว โตแล้ว ตอนกรีดนี่บ่ค่อยมีหยังซึมเลยพี่น้อง แต่พอเฮามาหยอดนี่ โอ้ย ขวดใหญ่ๆ นี่ล้นถิ่มเลยเด้นี่ เดี๋ยวรอบหน้าสิได้หาแกลลอนมาวางพุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง ตอนกรีดบ่ซึม แต่พอได้ไหลมาแล้ว เบิ่งโลดกัน มันต้นถัดมา สองสามต้นเรียงกันนี่คือเฮาปิดไว้โดนเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหน้าตาย มาปีนี้ก็เลยลองเปิดเบิ่ง ได้การเลย ต้นนี้บ่ค่อยปานใด แต่ก็ใช้ได้ มาแล้วพี่น้อง ไหลลิดๆๆ มาแล้ว หยุดไว้ก่อนก็ได้ มา นี่ถึงต้นพระเอกแล้วพี่น้อง นี่ ถ้าเป็นจังซี่นี่ คือเป็นแบบนี้นะ เปลือกแตกออกนี่สมบูรณ์เต็มที่แล้วพี่น้อง จัดเลยบาดนี้ ยาวเลยเด้อพี่น้อง อ้อมต้นเลยเด้อ ระวังตอนไหลรถเด้อ ตอนกรีดมันซึมสาดนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าได้มาแล้วนี่ โอ้ย ไหลดีคัก คือถ้วยหนึ่งบ่ได้ต้องฮองข้างล่างนำ ถ้าบ่ตัดแกลลอนมาใส่ต้องฮองข้างล่างนำพี่น้อง นะ มาแล้ว เปลือกแตกๆ นี่ได้การเลยเด้พี่น้อง ของผู้ใดมีฟ้าวไปเปิดเด้อ ราคาก็กำลังดี ฟ้าวเปิด คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า